เฮลิคอปเตอร์ของลัทธิวันสิ้นโลก หลายคนคงอาจจะจำเหตุการณ์นี้ได้ครับ ที่ลัทธิโอมชินริเกียวโจมตีรถไฟใต้ดินในกรุงโตเกียวด้วยแก๊สพิษซารินในปีคศ 1995 แต่รู้ไหมครับว่านอกจากการโจมตีระบบขนส่งมวลชนแล้วเนี่ยลัทธิโอมชินริเกียวเคยมีแผนที่จะใช้เฮลิคอปเตอร์โจมตีกรุงโตเกียวด้วยแก๊สพิษดังกล่าวอีกด้วย ซึ่งทำให้หลายคนสงสัยว่าลัทธิวันสิ้นโลกนี้เนี่ยไปหาเฮลิคอปเตอร์มาได้ยังไง ผมจะมาเล่าให้ทุกคนฟังกันครับย้อนไปดูจุดแรกเริ่มกันก่อนครับ ลัทธิโอมชินริเกียวเนี่ยเป็นลัทธิวันสิ้นโลกของญี่ปุ่นที่ถูกตั้งโดยโชโกะฮาซาระ ซึ่งลัทธินี้เนี่ยก็ได้ก่อเหตุอุกอาจมากมายหลายครั้งเลย เช่นการโจมตีด้วยแก๊สพิษซารินที่เมืองมัตสึโมโตะและการโจมตีรถไฟใต้ดินในกรุงโตเกียวด้วยแก๊สพิษตัวเดียวกัน และไม่ใช่แค่นั้นครับ แผนการของลัทธิโอมชินริเกียวมีความสุดโต่งมากๆ ถึงขั้นจะใช้เฮลิคอปเตอร์เนี่ยปล่อยแก๊สพิษซารินรวม 70 ตันเหนือกรุงโตเกียวเลยแต่โชคดีครับที่แผนการดังกล่าวเนี่ยไม่เคยเกิดขึ้นจริง เพราะภายหลังเหตุการณ์การโจมตีรถไฟใต้ดินในกรุงโตเกียว ทางรัฐบาลโตเกียวเนี่ยก็ได้ทำการกวาดล้างลัทธินี้อย่างหนักหน่วง โดยได้บุกที่ทำการของลัทธินี้ไปทั่วประเทศ แต่สิ่งที่ทำให้ทางรัฐบาลต้องตกใจอย่างมากเลยก็คือ ศูนย์บัญชาการของลัทธิโอมชินริเกียวในหมู่บ้านคามิคุอิชิกิจังหวัดยามานาชินั้น เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยได้พบเฮลิคอปเตอร์แบบ MI-17 1 ลำจอดอยู่อย่างเปิดเผยในที่โล่ง โดยเฮลิคอปเตอร์ MI-17 ลำนี้เคยเป็นของกองทัพอาเซอร์ไบจานก่อนจะถูกลักลอบเข้ามาในประเทศญี่ปุ่นเหตุผลที่ลัทธิโอมชินริเกียวสามารถจัดหา MI-17 มาได้เนี่ยก็เป็นผลพวงมาจากการล่มสลายของสหภาพโซเวียตที่ในปี 1992 เนี่ยโชโกะอาซาฮาระได้พบปะกับอเล็กซานเดอร์รุสคอยรองประธานาธิบดีของรัสเซียในขณะนั้น โดยทั้งคู่เนี่ยได้พูดคุยกันถึงโครงการความร่วมมือต่างๆในรัสเซีย ซึ่งต้องอาศัยเงินทุนจำนวนมากจากลัทธิโอมชินริเกียว โดยสิ่งที่อาซาฮาระได้กลับมาหลังจากที่พูดคุยกับอเล็กซานเดอร์รุสคอยก็คือการที่ลัทธิของเขาจะสามารถเข้าถึงอาวุธและการฝึกทางทหารต่างๆของรัสเซียได้นั่นเองซึ่งต่อมาไม่นานครับลัทธิได้ส่งสมาชิก 45 คน รวมถึงคิโยฮิเดะฮายาคาวะรองผู้นำของลัทธิโอมชินริเกียวเข้าฝึกการใช้อาวุธต่างๆกับเจ้าหน้าที่ทหารจากหน่วยรบพิเศษของรัสเซีย
電車だから行かなくていい。なんか重たいよこれ。これなんかこう、すごい運動やでこれは。サブマシンガンとえらい違いですねこれは。すごいやん。
และไม่ใช่แค่การฝึกทางทหารเท่านั้น แต่ลัทธินี้เนี่ยยังได้จัดหาปืนไรเฟิลจู่โจม AK-74 จำนวนหนึ่ง พิมพ์เขียวของปืน AK-74 แล้วก็เฮลิคอปเตอร์ MI-17 อีก1ลำจากรัสเซียอีกด้วย ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยถูกขนส่งกลับญี่ปุ่นในปีคศ 1994 ครับ และในส่วนของแผนการใช้อาวุธและเฮลิคอปเตอร์ของฮาซาฮาระก็คือการเริ่มสายการผลิต AK-74 ด้วยพิมพ์เขียวที่ได้มาให้ได้จำนวนมากๆ เพื่อให้สมาชิกลัทธิของเขาได้เอาไปใช้ต่อสู้กับรัฐบาลญี่ปุ่น ส่วนเฮลิคอปเตอร์ MI-17 ก็จะถูกใช้ในการปล่อยแก๊สพิษซารินรวม 70 ตันเหนือกรุงโตเกียวนั่นเองแต่โชคดีครับที่แผนการของอาซาฮาระนั้นไม่เคยได้เดินหน้าต่อเพราะถูกทางการญี่ปุ่นสกัดเอาไว้ก่อน ภายหลังที่ทางการตำรวจทลายศูนย์บัญชาการของลัทธิโอมชินริเกียวได้แล้ว ทางการญี่ปุ่นเนี่ยพบว่า AK-74 เทียมที่ถูกผลิตโดยลัทธิของเขานั้น มีจำนวนเพียงหยิบมือเท่านั้นเอง นอกจากนี้เนี่ยยังพบคู่มือทางทหารของหน่วย KGB ที่ถูกแปลเป็นภาษาญี่ปุ่นร่วม 20 เล่ม ในส่วนของเฮลิคอปเตอร์ MI-17 นั้นก็ได้ถูกยึดแล้วก็เก็บเอาไว้ จนกระทั่งในปี คศ 1998 ที่เฮลิคอปเตอร์ลำนี้ถูกขายต่อให้กับรัฐบาลประเทศจิบูติในราคาถูก และถูกเข้าประจำการในกองทัพอากาศจิบูติในปี คศ 2001 พร้อมสีและก็หมายเลขตัวเครื่องใหม่ เป็นการปิดฉากตำนานเฮลิคอปเตอร์ของลัทธิวันสิ้นโลกแต่เพียงเท่านี้